สวัสดีครับวันนี้ผวาพาเฮงนะครับผมอยู่กันที่วัดพระธาตุแม่ย่าม่อนนะครับผม มาถ่าย The Ghost Secret นะครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะครับเบื้องหลัง เล็กๆน้อยๆนะครับรวมถึงการ ขอเลขจักรวาลมาฝากกันนะครับอุ๊ย อ๋อข้างบนเนี่ยเป็น ตำหนักแม่ย่านะครับมีกลิ่นธูปโชยมาผมก็เลยตกใจ <laughs> โอเคมีคนจุดธูปไหว้อยู่นะครับผมได้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันที่นี่เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มากถ้าใครที่มา อำเภอเชียงของนะครับอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับผมไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปซุ้มประตูกัน ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ ริมแม่น้ำโขงนะฮะซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับก็อาจารย์โอเล่เนี่ยเดี๋ยวจะมีพิธีการไป ตักน้ำโขงอัญเชิญขึ้นมาทำน้ำมนต์นะครับ ในรายการ The Ghost Secret นะครับผมเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับไป
ก็ครบเหมือนกันวิรูปักษ์ นะครับ เอราบถ สีเขียว
สาธุ
ประสิทธิเทวะแพทยประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ โอมสักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเกเตภูมาจายันตุเทวาชรทรวิสเมยักขคันทัพพระนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยพุทโธนะโมพุทธายะประสิทธิ สาธุ
สาธุ โอ้โห สุดๆ
โอเคครับ
โอ้โหขนลุกมาก เป็นไง เห็นกระตายยัง
ชัดเจนเลยค่ะ
สุดยอด สุดยอดไหม
ไม่เห็นเห็นวนสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วหายไปเลย
ฮะ โอ้โห มาไม่ทันเหรอ
ไม่ทันแต่เห็น
โหยังโหด
เรียกไม่ลงไปดูคือแบบอู้เป็นวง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  เสียงเป็นเสียงน้ำแบบ
เห็นแค่ตอนจบคือวนเสร็จแล้วก็หายไปเลยก็ไม่เห็นเลย
คืออยู่ตรงนี้นานมากเลยค่ะตรงที่ตรงข้างล่างอยู่ตรงนี้แต่ไม่เห็นต้องลงไปตรง
บอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่เห็นปรากฏการณ์นี้นะฮะแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตด้วยนะครับไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อน นะใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็อยากให้มาตามรอยมาสร้างนะครับบุญกันที่นี่นะครับตามที่ทางรายการเราจะบอกบุญเอาไว้นะครับ พระธาตุแม่ย่าม่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ไปสักการะ เขาเรียกว่า องค์พระธาตุกัน พอดีทีมงานเราได้ จุดธูปเอาไว้นะ ก็เลย ซูมให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นของทีมงานนะครับ สาธุครับแม่ ระหว่างที่อยู่ที่ ดอยนะครับแม่ย่าม่อนนะครับผมได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ถ่ายรูปก้อนเมฆเอาไว้นะครับผมเห็นเป็นตามความรู้สึกนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมคือตามความรู้สึกผมเนี่ยผม รู้สึกว่าเหมือน ปู่ฤาษีหรือองค์ฤาษีผมก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเดี๋ยวดูคลิปกันแล้วเป็นเรื่องที่น่าตกใจครับ ออกมาจากดอยครับกำลังจะขับไปหาข้าว กลางวันทานก็เจอศาลที่ติดอยู่กับริมแม่น้ำโขงนะครับเป็นศาลนี้ครับ มีทั้งองค์ปู่ฤาษีนะครับ แล้วก็ พญานาคนะครับ ตรงนี้พญานาคราชนะครับ เยอะมากเลยนะฮะ สาธุสาธุสาธุครับ พญานาคราชเยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งด้านหลังศาลก็จะเป็น แม่น้ำโขงนะครับผม ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผมอนุโมทนาสาธุกันเอาเองนะครับผมก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกันไปตามอัธยาศัยตามสมควรนะครับผมส่วนผมก็มีหน้าที่เช่นเดิมครับ ไปที่ไหนของประเทศไทยทุกมุมที่มีสถานที่สักการะบูชาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมจะเก็บภาพและเก็บบรรยากาศสดๆ มาฝากแฟนๆชาวผวาหน้ากล้องและผวาพาเฮงนะครับผมวันนี้ไปก่อน สวัสดีเจ้า
เจอตำรวจนะ ข้ามเขตแดนแล้วครับข้ามเขตแดนแล้วครับ